วันนี้วันพุธที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบนาฬิกาหกนาที สมาคมค้าทองคำประกาศราคาทองคำครั้งที่ หก ของวัน ราคาทองคำในประเทศยังคงเคลื่อนไหวผันผวน ต่อเนื่องจากช่วงเช้า ทองคำแท่ง เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์รับซื้ออยู่ที่ หกหมื่นหกพันห้าร้อยห้าสิบ บาท ขายออกอยู่ที่ หกหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาท ทองรูปพรรณ เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์รับซื้ออยู่ที่ ห้าหมื่นเก้าพันสี่ร้อยสี่สิบสองจุดสามหก บาท ขายออกอยู่ที่ หกหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ บาท สรุปวันนี้นะคะเมื่อเทียบกับราคาเมื่อวันนี้ ทองคำแท่งปรับเพิ่มขึ้น แปดร้อยห้าสิบ บาท ทองรูปพรรณปรับเพิ่มขึ้น แปดร้อยห้าสิบ บาท แต่เมื่อเทียบกับรอบเปิดตลาดเช้าวันนี้ มีการอ่อนตัวลงเล็กน้อยประมาณ ห้าสิบ บาท มุมมองตลาด การเคลื่อนไหววันนี้สะท้อนแรงซื้อขายทำกำไรระยะสั้น นักลงทุนควรติดตามความผันผวนของราคาทองคำโลก และทิศทางค่าเงินบาทอย่างใกล้ชิดค่ะ